กาชาดครบ100 ปีด้วยนะคะ กาชาดออนไลน์ ใครอยากจองดูดวงกับอาจารย์สุนาจาพยากรณ์นะคะ สามารถคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หน้า TikTok อาจารย์ได้เลยนะคะ จองคิวได้ครึ่งชั่วโมงนะคะ 300 บาทนะ ได้ทำบุญกับสภากาชาดไทยด้วยนะคะ มาสร้างบุญมหากุศลร่วมกันนะคะ แล้วก็ อาจารย์ลงพยากรณ์ในนามของสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณพื้นที่ดีๆ จากผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าใครที่ สะดวกในวันเวลาที่กวางไม่ว่างหรือว่าอยากดูในศาสตร์ที่กวางไม่ได้ลงไว้นะคะ ยังมีนักพยากรณ์ท่านอื่นนะคะ ซึ่งเป็นระดับปรมาจารย์นะคะ ของสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ สามารถไปเลือกนะคะ ดูดวงกับ นักพยากรณ์คุณภาพเหล่านั้นได้เลยนะคะ ยังไงฝากนะคะ ร้านดูดวงของสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะ ในงานกาชาดออนไลน์ด้วยนะคะ ไปจองคิวดูดวงกันเยอะๆนะคะ แล้วคุณจะรู้เลยว่าปีหน้านะคะ คุณต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะ